ย่างเป็นย่างเนาะบ่ทองเนาะ
สิบโมงนะโย
ฝนตกติ
ว้าย
เออ
คนหมานย่างเลย
กินได้อันนี้นะ เห็นโตแล้วนะ หมูที่ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร มื้อนี้กะสิได้เดินทางออกหาของอยู่ของกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่พักผ่อนไปหึงนะ ดีเมยและกะสิได้ออกลุยอีกก่อน หึงขึ้นเท่านึงพี่น้องเอ้ยลงมานี่กะสิบปลายมือแล้วนะ รวมทั้งมือที่ ลงคลิปผ่านมาก็ได้เพราะว่ามือที่ค่อยลงคลิปทำอิฐนะคือค่อยลงกลับมาฮอดบ้านแล้วนะ ก็ประมาณสิบปลายมือขึ้นลุยอีกก่อนบัดนี้นะ ดีเมยแล้วก็ลุยอีกเทื่อนึงนะเดี๋ยวเป็นแนวเลิกกะรุ่นที่ตามเฮาส้มเบิ่งน้ำเดียว คือคอยกะไม่ได้ขึ้นหาของอยู่ของกินหลายมือทางกะจักซ้ำเลอพี่น้องเอ้ย โซเมื่อกี้นี่กะแดดอยู่แต่ พอตกมาสองสามมือหลังนี่นะ มีฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกนะ นี่กะ เป็นครึ้มๆอยู่อากาศมื้อนี้ก็ได้ จักละแนวเลอแล้ว นี่กะเดินทางมาฮอดหน้าของเบาเกตนะพอดีว่าจะขึ้นสองคนกับเบาเกตเพิ่น เป็นแนวเลิกกะเดียว ลุ้นติดตามเขาส้มเบิ่งน้ำเดียวอีกเทื่อนึงว่าสิเป็นแนวเลิกทางสียะหรือไง เดี๋ยวแนวเลิกกะถ้าทีมงานออกมาตะเถงก่อนนะ ขึ้นพร้อมเดียวเข็นว่าเซอร์ขึ้นมีพร้อมเดียวคือ คือมือนั้นนะคอยขึ้นตำลังทีมงานพอดีว่า ฝนตกแห้งฝนตกกระทันหันน้ำท่วมน้ำท่วมทางไปก็ไม่ได้พี่น้อง ก็เลยถ้าออกพร้อมเดียวเอานะ เดินทางออกสองคนมานี่นะ แต่ว่าฝนตกลัดทางกับพี่จักเนาะ ทางปะเลเปปะพี่น้องขี้ตมโอ้ลิฟ ลิฟ ข้าไปเล็กกระดอ โอ้อ่ะเรา ห้องพี่ตื่นก่อน ทางกะฝนตกมื้นพี่น้องเอ้ยพลาดจ้าพลาดเจิก ตัวเขาหายเขาเจ้าเนี่ยเริ่มจะพอเกี่ยวแล้ว สุกแล้วนะ หอมนี่สั่นแห้งเลยหอมนี่ เดี๋ยวจับจักลงไปละ อยู่บ้านเฮาฝนตกมีแห้งอยู่พี่ตกแห้งเติมเนาะ
ตกแง่งสินะ
ห้อยจนลึบหมด เห็นห้อยไปเลย เนี่ยเริ่มบัดนี้ทางทางไป
ขาซ้ายปะ ที่ขี้ตมนี่
ทางกะยะพอสมควรอยู่ รถไถนี่ป้าต้องซ้ำสิสุกเบิ่งสภาพเลยนะ ไปเหรอ เกือบเฮละ อย่าลีทางข้าเมื่อกี้ตามไม้นะล้มลงนี่คอยนะ เคิร์งก็น่าจะเป๊ะแล้วบางทรง ทางนี้คือน่าจะมีค่า แต่เว่ไป โต๊ะคุมต่ำใช่ไหมนะ ล้มลงไป ทับแขกเมื่อกี้นี่ อ๋อโต๊ะไปรถนะ มาฮอดที่พักละเดี๋ยวเริ่มบ่ท่องมีหนังกรอบอยู่บ่ เฮยยำนำได้กว่า
ใกล้เลย
หนังไก่ พอดีว่าเดินทางมาสองคนแต่
มากว่า
อ่า มาว่านนี้สองคน
สบายดีสบายดียามเช้า
ย่างเป็นย่างเนาะบ่ทองเนาะ
สิบโมงแล้ว
ฝนตกติ
ว้าย
เอ
คนหมานย่างเลย
อย่างสวงย่างเซอเนาะ
อายุยังเจอ
ฝนตก คืนนี้นะ
เนี่ยเลิกกับดักเด็กสมอย มีเคอเลย
มาทนทันมาพยายาม
ทันได้ยาม
ไป
เนาะมาฮอตบอลแล้วก็เต็มที่อยู่ที่เศร้าเรียบร้อยคือทีมงานเฮานี่มีคอยมักสายน้ำไปเลยแต่ละคนนี่มักเลาะย่างตามบกนะ ก็เลยมานอนไกลน้ำเด้ เบ็ดก็ไม่ได้ถือมาซ้ำแค่ถือเบ็ดมากะ ผู้และนอนแถวแกงน้ำเต้าผู้มีลุ้นแด่หาปูหาปลานะแต่อันนี้ อยู่ไกลน้ำก็ละมีแต่ห้วยน้อยพอได้ใส่น้ำก็ได้ก็เลยไม่ได้ไปสายน้ำนะ สายบกอย่างเดียว ได้มีได้ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน พักก่อนบัดนี้นะหาพักผ่อนก่อนตอนแรงๆพุ่นละสิได้ออกไปเพราะว่านี่กะ หากะสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะ มาฮอดตอนเช้า เช้ากระเทินพี่น้อง เนี่ยเลยบ่ต้นหามบ่
โอ้ยหัวหนึ่งก็ไม่เห็น
ใครมีเหี่ยวลายนะ
ยีมันห้อยมัน
มีเห็นห้อยๆอืม
เออ
ยังเนาะบ่มาตื้มแล้วครบทีมแล้วมาแล้วบัดนี้นะสี่คน
แดงมีแต่ห้อยไหมอยู่
เนาะฝนตกเป็นตกสำนี้แล้วได้เอ้าตอนแรก แก้มือไหมสรุปแหวทีมงานก็มีถือซ้ำ เหลือแต่แหวเบาเกตเบาเกตยังไม่ยามในเบาเกตหากะมามื้อนี้เด้ จากหลางเบาเกต
เจ้ายังถือรถหมูนะ
จากหลางแหวเจ้านะ
สองล่าง
สองหลาง
อ่า
ว่าบ่ต้นรอบก่อนนั่นก็หลางเดียวยังถือ
ว่าจะเบิ้ลไม่ได้
เออมีลุ้นอยู่เฮ็ดสะโบกมันบ่
แต่นี่ โบกมัน
เออ
โบกมัน โบก
คอยก็คือจะซื้ออยู่หาด เบิ่งอันนั้นก่อน
ตีกันจนเก่งมาละ
เทหน้าเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเทหน้าเฮือนเห็นว่าเซอร์งบเลยจังสั่งกับดักมาเอ้าหอดเวลา อย่างเลาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลุ้นเบิ่งมามื้อแรกมันสิพอเพิดหรือบ่ตอนนี้เวลาก็บ่ายโมงหนึ่งนะ ที่ออกไปนี่ก็แดดคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเลาะลุ้นแถวต้นกระบกนั่นแหละ ต้นมะกระบก บางทีมีเนื้อเฮากิน แต่ไม่เห็นกระเหาะนะ โอ้ตกหอยหมูใหญ่พี่น้อง ดูดนี่นะ ประมาณมื้อคืนนี้นะ หาดอนเพิ่งก่อนมานี่ ไปพี่น้อง แม่น้ำขี้ตมอยู่นี่นะ
บางทีก็น่าจะอยู่ต้นกระบอกต้นเก่านะ ต้นมันเคยกินนะ มันเป็นหน้าไปทางนั้น ไก่ดินก่อนเลย ไก่เห็นก่อนก่อนพี่น้อง ก็ตาไปสิ หมูก็อยู่แถวนี้พอดีนะ เห็นหอยมันแบบปอก ต้นกระบอกคอยเอานะ แต่มันหกได้ น้อยหมูใหม่ๆอยู่มาทางนี้ละสองโตพี่น้อง ย่างตามทางเลยนะมันเห็นนะ ลงห้วยแล้วนะนี่ ประมาณสองศอกปลาย อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกว่านนี้นะ หมูหมูนะตัวบางใหญ่บางใหญ่ ดูแถวนี้เลาะไปนะ ปลาตกหอยลายกันนะพี่น้อง มีแต่หอยใหญ่ๆทั้งหมดหลุดหลุดมาทางนี้ แต่เป็นหอยของเมื่อวานเนี่ยนะเพราะว่า หอยฝนถึกแหละ แต่หมูมันต้องเบ็ดหน้ามาทางนี้นะ ก็จะมันโถงไปนะ หอยไม่ไหม้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสินำไปเรื่อยๆนะ เลาะทวนนะจนค่ำพอละมื้อนี้นะ แม่นโถงหมูบ่ หมูไปเสียงน้ำพอดีนะ ตอนหน้ากว่านี้ ก็ โอ้ทุกคนนะ เห็นโตแล้วนะ หมูที่คอยจัดรอบก่อนนะ รอบก่อนๆพูนนะ คอยมีมาเคอเลย เบิ่งบันนี้เสือ เห็นแต่กระดูกกักซากอยู่นะ อืมตัวร้อนมัด น่าเสียดายพี่น้อง หมูใหญ่เติบได้ ฮ่าโก้พี่น้อง เสียดายนะ ว้าวแต่มันมีเรียบร้อยนะ ที่จริงเสอะ มาอยู่แถวนี้นะ สงสัยรอบก้อนนะมันถือสองโตพี่น้อง เห็นแต่โหมัน กักซากอยู่ พี่เลอกินหมดละ สองซอกปลายได้นะ ผู้ โค้งมันก็อยู่แต่ผู้กักซากอยู่ โอ้ย เห็ดแหละเห็ดแหละ คิดว่ามันมีอยู่พี่น้องที่จริงมันเกลียวมา ล้มอยู่แถวเคอๆนี่นะ เสียดายแห้ง ว้าวแต่มันมีอยู่พี่น้องนะ ใส่เห็นแต่กระดูกกักซากรถ อยู่แคมนี้นะ แคมทางนี่ แคมตุยตัวนี้นะ ค่อยจัดนี่จัดอยู่พุ่น อยู่แคมเสียงน้ำไหลทัดทาดพุ่นนะสงสัยมันโค้งมาในนี้ โค้งมาในนี้เลย อยู่มงนี้เลย ฮาโก้เสียดายพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่นะ เลือดเต็มๆสำนั้นมันต้องอยู่ เห็นแต่เฟาะเก่ารถ <laughs> เสียดายพี่น้องหึงแล้วนะ จะมีเห็นฮอตโตแล้วเห็นแต่กระดูกกับกึ่นมันเหลือน้อยนึง อ่าโก้ยพี่น้องเอ้ยนะรอบก่อนนะจัดอยู่นี่นะ มันอยู่มงนี้คอยจัดมันตะพู คอยนำแท้นำหวาวนำพูนจนฮอดพูนนะ หมูมาอยู่มงนี้ มาล้มอยู่มงนี้เรียบร้อยอยู่นี่หมูนะ เห็นแต่กระดูกกักซากอยู่ ยังมันโถงไปนะนกนี่ แซวๆอยู่ โถงเนื้อก็ไปจักดอก คอยกำลังอ่ออยู่คือสัดสัดสัดพี่น้อง เลอใจ หมูมาล้มก็คือไปหาปลาไก่ ก็คือก้อยนี่ก็นะ แต่ย่านเจอเนื้อใหญ่พี่น้อง นี่นะก็ เหลือเจอเด้พี่น้อง จมเสียดายหมูอยู่มงเก้าเมื่อกี้นะ หมูที่คอยว่าจากเสียงไปเลยนะ คึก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 ไปสองโต เห็นห้อยมันแล้วนะ เห็นว่าเสื้อมี จมเสียดายตัวเก้านะ ได้จัดตัวใหม่อีกเมื่อกี้นะสองโตอยู่มงเก้าหันเลย เดี๋ยวสิดวานเบิ่งก่อนแบบนี้นะจากสีพบมีพบได้ ป้ามาเสิงจับเจอนะ หมูกินได้อันนี้นะ หมูตัวก็เจอเมื่อกี้ สองตัว กินมากระบอกแล้วก็ออกไปหันนะ เจอแต่ มีปับโศกมาเลยพี่น้องปับค่อยอ่อนะ ปับค่อยส่งเสียงพอดีเลย ทั้งๆนี่ก็มีกระเหาะอยู่นะ โอ้มีเจอตอนมันกินมาบอกพี่น้องนะ เจอตอนมันย่างย่างสังคอยรถ ดวานหมูปะไก่พี่น้องไง บาดมันสิเป็น ไปเจอเสียหมูโตอันจัดชุดก้อนนะเห็นแต่กระดูกมัน คือเสียดายแล้วกัดจม ไปเห็นอันมงเก้ามงที่จัดไปนะนะไม่ได้ไกลไปเลย มีฮอดห้าสิบเมตรซ้ำ จากที่มันออกมานะ แสดงว่าหมูมีสองโตเพราะว่าโตที่คอยนำนั่นน่ะ โตเลือดยายนะ ไปไกลแล้วนะคอยนำนะแต่โตนี้นี่มีฮอดห้าสิบเมตรซ้ำ โป๊ะ จมไปจมมา ตำเสื้อหมูอีสองโต อยู่มงเก้าฮะนะคือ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 ไป คอยเอาเสียงพี่แล้วทำอินเนี่ยคอยจอบเมื่อจอบละ มันยางมาเบิ่ง เสือ ไปตามทางเลยหมูนะหมูประมาณสองซอกอีกแล้ว แต่โตที่มันเซ็ตไปนี่กะสองซอกปลายพุ่นแล้วจำพ่อคอยเอาโตบักใหญ่นึงเบิ่งห้อยปัด สองนิ้ว ที่จริงนะมันถือสองโต ตัวนึงนะมันลงเลยประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละ โอ้ไม่ได้ มานำเบิ่งจับเจอนะ นำแต่ตัวนั้นไปเรื่อยๆพลาดที่จริงนะหมูนะเซ็ตแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็สิได้เลาะลบคืนก่อน ต่ำเสื้อหมูกะ เจอลบน้ำตัวนั้นพี่น้องไงเสียดายตัวนั้นแล้วกะ หมูก็ไปพร้อมตัวนี้ก็ได้เอ้าเข็นมันสิได้มันยังสิเป็นดอก มันยังสิพบอีกนะเข็นมันได้นะ หาทางออกก่อนบัดนี้นะเริ่มคำแล้ว ซึ่งกิโลไม้เย้ยอีก เมื่อกี้นี่รถอันนี้นะ คอยได้ยินอยู่เสียงมันหักกลาบ ตอนที่คอยเจอใหม่ๆนะแต่คอยฟังถึงแบบ มาแล้วคอยหามันมีจากเสียงมันนะ ย่างไปตามนี้เลยมันเห็นนะ โอ้ยพี่น้อง คักเลย พอแต่ได้ยินเสียง ไม่เจอโตพี่น้อง เนื่องจากค่อยออก้อนนะ เห็นค่อยมีออก้อนในเจอโตมันนะ ออกับออปั๊บอะไร ปั๊บหมูอยู่พอดี เจอหมูอีกพี่น้อง หมูหมูนะ แต่มันมืดละลัดพี่ทันซ้ำ พาตัวลายโตขนาด ห้องอืดอืดอยู่ ไม่จักทางเอาเสือมันพี่น้อง เดี๋ยวมือเช้ามาใหม่นะ ตัว ลายแห้งหมูนะ ตัวใหญ่เลย ลงมาปองนี่เมื่อกี้นี่ พบตอนมืดพี่น้องเอ้ยมันมีกินมันกระบกนะ มันยางเลยนะ ตัวน้ำตามทีมตามทีมเมื่อกี้นะ อย่างคนนี้เชี่ยวๆนะ เมื่อกี้นี่เห็นมีญาติมันดังในยางลงมาลัดโหยเนี่ย ได้จัดเมื่อกี้เนี่ยนะค่อยความมามงนี้นะ ความมาผัดได้ยินเสียงหมู อืดอืดอยู่นี่นะ หมูมุ่งเข็นเลาะโหยลงนะ ผู้ดีเลยกับมันลงน้ำนะ ที่ร้านเลยพี่น้อง อันนี้ค่อยเฮาไปเซอร์เสิงมันเลยนะอยู่จักว่ามันจะไปเสิงเลย เฮาไปเซอร์ผัดว่า ลงโหย เฮ้าหูจักเสิงมาละมันนี่ พอแต่หูจักเสิงพี่น้อง จักเสิงหมูไปเลย เดี๋ยววันนี้กะสิได้การเลาะมือก่อนพี่น้อง ป้าพบหมูหมูเป็นฝูงเลยเมื่อกี้เนี่ย โตน้อยโตใหญ่ ไม่ได้จัดเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้นะ
มาฮอตบอลแล้วบัดนี้เชียเมยขนาดพี่น้อง มื้อนี้นี่ไปนี่ พอจะได้ยินเสียงมัน ซองเธอคักๆบัดแรกนี่ หมูพบมีแม่นค่อยพบหมูนะเนื่องจาก มันอยู่มงเก่านะนะมงที่คอยเห็นซากหมูแหละ รอบก่อนนั่นก็น้ำสุดเล็ง น้ำเว้าละ มีเห็นแต่แท้แล้วก็ฟ้านะบัดแล้วผัด สงสัยมันเกี้ยวมาบอนเก่าบอนนี้เลยประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละ กับบอนที่จัดไปรอบก่อนนะนะหมดความสามารถนำรอบก่อนนำผู้เดียว
มันถือชงโตและอันเป็นน้อย
หรือว่าสองโตบ่เนาะ
อืม
ทางทีมงานก็มาหมดเลย เดี๋ยวเลยบ่ท่องเจออยู่บ่
ยกก็ว่าเจ้ายิงได้
อะไร
สี่บาทเล่น
<laughs>
หมดต้นว่าแม้นละมาถ้ามันทำได้ว่าเอิญสมอยอยู่
เออ เสียงพี่เจ้าไก่ๆอะเนาะ
ถ้าอยู่บ่อนพุ่นเราเออ
คอย
มันค่อยมาตั้งแต่ท่านคำพู
เออพอจะได้ยินเสียงมัน ค้ำแล้วผัดเจอเจอพบหมูมุ่ง ลายโตเลย
ลุกมาผ่านต้นเว้าให้เลยเลยกันเลยกระโดด
มาเมดเลยสรุปมีมีเพื่อได้เพื่อเลย
ร้อยใดผู้เดียว
จะได้ตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้ป่ะ
ปิ้งกี่ละ
อือจนไม่จะเห็น <laughs> ไม่ปีงใหญ่กว่าละ
ปิ้งนำ
กระเหาะเสือเห็นลายอะไรกระเหาะ
เว้าได้ก็หอก
กระเหาะกับนกนกพี่ละนกแบบทางมานะ นกใหญ่ๆนะ
นกตัวนั้นเคยเห็นนก
นกเจ้าดงบ่ น่าจะแมนเนาะ
เป็นนะ
เห็นลายโตอยู่นกแบบนั้นนะ
เน่าเลย เราเด็กมัน
หาแนวเลย เจอผัด บืนเชื่อแต่ตัวเยอะแต่ก็เจอแต่ก็มีมีโซกโซกได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้ก็สิหากินข้าวก็ กินข้าวกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเลย ตามมาหุ่งบ่
เป็นไปการนกข้อแล้ว
ไปการน้ำข้อบ่นะ
เออ
เออว่าต้นขี่รถจักรออกไปกินนะ
เออไปจอบมันนกข้อ
อืมเห็นได้ยินเสียงมันนอนบ่
เออ
เออถ้าฟังมันก็จะ นี่แหละ เมนูก็ได้
แต่โหอลีดออันนี้
จุอยู่นี่นั่นกันโอ้ยยอมมาทางยังบินไปนั่น
แล้วแต่ไปเยื่องเบิ่ง
ทางทีมงานก็เฮามาหมดเลย
วิทย์มัน
พอไปการนกก็มีเห็นซ้ำ
งงความว่าเรื่องนี้เห็นเราดูช่องทางครับ
โอ้ยแต่เห็นอยู่ว่ามันตะก่อนนี่นะนั่นน่ะ
เห็นแต่ตรงนี้เยอะเลย
คอยอันเจ้ายังอยู่หลังคอยอยู่อันชูเจ้าอันปิ้วปิ้วนะ
ลงมาแต่เทิงมือแล้ว
ลกมาเลยทึกแล้ว
เออลงแล้วบ่นะ
เออ
อืม
ไอ้นั้นมา
จากแล้วนะ
หุ่นหมูตัวนั้นนะมันมีแล้วกูเอา
เต็มถ้วย หมูหมูเขียวไปก้อนมื้อนี้นะ
ยำเท่าไหน
หมูปลอม
ประธานข้างเขาให้
ไม่ได้เพื่อเลย เลยบอกเกตจมตำมะฮุ่งละ
จมเลยจะบ้างกินตำมะฮุงมาพี่กินตำมะฮุงอีก
อืมมาป่ายังกินตำมะฮุ่งอยู่
อ่า
บ่ทองปบไปการล่ะ
อ่ากินเอา
<laughs> สีมือบอกเกต ตำมะฮุ่ง
มีกินนะ
นี่แหละมือแรก จำยาแล้วเฮากินบัดนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตำมะฮุ่งในมื้อนี้นะมาป่าอย่างดีกินตำมะฮุ่ง นกหนูกระเหาะมีอึดมีมีผู้เอา
ดึงเงิน ดึงเงินลูกโคห้องอยู่ตรงโหน ตัวเดโคยอมไปข้างยังบินไป แล้วผมยังมีเห็นจะเล่าก็มีบิน
หงายบ่เนาะ
นี่ย้ายมืดละจะไปอยู่ได้วะอยู่
ไปยังเลย
อืม
มันห้องเว้นมันห้องแต่เธอหน่อย ก็ห้องคือนึง
โอ้ย
เห็นห้อยไกลป่ะ
ตรงข้างนะ ตายให้ไหมไปนิดนึง
ก็เป็นยังไง
ครับไปเด้
มา
เออกินยังอยากกินอยู่ นั่งกินหมูไปเลย
เพื่อก็ยิงก็ทำเลยก็
ปาต่อกินยาแล้วก็ถิวอยู่มียามีเศร้า <laughs> ตำมะฮุ่งมือแรกนะปะจนแดงพี่น้องนะ มามือแรกก็ยังมีมามีได้ผิดเลยเลย
แล้ว เออแล้ว
ได้ยินแต่เสียงมัน เอาเดี๋ยวบันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก็หาอยู่หานอนก็พี่น้องไง เดี๋ยวมื้อเช้าพุ่นละจังอ้อนะประมาณ ว่าจะอ้อแต่ดึกได้นะ เนี่ยเลิกก็เดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามในวิดีโอหน้าเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนทุกคน